สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะฉันคงต้องทำคลิปรัวๆหน่อยเพราะตอนบ่ายเอ่อป้ามีงานที่จะต้องออกจุเทียนกับคลียองมานะคะก็เลยคงไม่ได้ทำคลิปตอนนี้ก็รีบอัดเข้าไปก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยวไปดูค่ะวันนี้เราเบรกข่าวกันหน่อยมีเรื่องเล่าจากภาพหลายเรื่องน่าสนใจมากค่ะตามไปดู ค่ะเปิดข่าวกันด้วยเรื่องหม้อหม้อโดยเฉพาะหม้อดำเนี่ยดิฉันรู้เลยว่าหนุ่มๆ เอฟ ซี เราจะเปรี้ยวเป้าเปรี้ยวเป้ามากจะว่าพวกหน้าหม้อก็ไม่ได้หรอกนะคะแต่เรื่องหม้อใครๆก็ชอบค่ะหญิงชิมได้ชายชิมดีโดยเฉพาะเรื่องของหม้อดำไอ้ไหลเนี่ยนะคะก็ออกมาอีกแล้วค่ะไอ้ไหลวันนี้หม้อดำแต่เช้าเหมือนกับถ้าดิฉันเป็นพ่อเป็นแม่ไอ้ไหลจะมีความรู้สึกว่ามึงต้มโครงไก่ให้กูกินอีกแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวนี้กินทั้งเช้ากินทั้งเย็นนะคะ ก็ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการที่แต่ก่อนเนี่ยนะคะไอ้ไหลจะทำคลิปต่อเมื่อมันขับรถ จากนากลับไปบ้านมันก็จะต้องทำคลิปจากบ้านกลับมานามันก็จะต้องทำคลิปตอนนี้เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันเพราะถ้าทำคลิปตอนขับรถมันก็ต้องเสียค่าน้ำมันด้วยแต่ถ้านั่งอยู่ในนาไม่ได้ขับรถไปไหน ก็ใช้เวลานั่งเฝ้าหม้อ ทำคลิปไป ได้ประโยชน์ด้วยได้คอนเทนต์ด้วยได้เงินด้วยแล้วก็ไม่เสียค่าน้ำมันแถมยังได้อาหารเช้าอาหารเย็นให้พ่อแม่ได้กินก็ต้มโครงไก่นี่แหละค่ะนั่งเฝ้ากันตั้งแต่เช้านะคะ มีการบอกว่าเป็นเพราะดิฉันไปด่าอัยการชัยนาทณดาวภูโตก็เลยทำให้สาวิตรีจะต้องโดนไปด้วย ลูกนอกไส้จะต้องโดนไม้จับไปตามแม่นอกไส้ดิฉันก็คือเอาเอาเอาแค่ที่ว่าถ้ามีอัยการที่ชัยนาทท่านไหน ไปดิ้นกับการคิดว่าตัวเองถูกด่าว่าเป็นอัยการชัยนาทณดาวภูโตตัวนั้น ก็เป็นแค่นี้มันก็เป็นเรื่องตลกแล้วแล้วถ้าจะมีอัยการคนไหน ไปบ้าจี้ตามที่ไอ้ไหลหรือนายเสือเนี่ยออกไปบอกว่านี่นะอีแม่นอกไส้มันด่าอัยการอย่างนี้อย่างนี้นะต้องออกหมายจับทั้งอีแม่นอกไส้ทั้งอีลูกนอกไส้ด้วยเพราะมาจากคดีเดียวกันมันเป็นคนละเรื่อง คนละกรรมคนละเวลาคนละวาระกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ฟังไอ้คนหน้าหม้อแมงดาปีกทองอย่างไอ้ไหล หาเงินหาทองด้วยกันนั่งเฝ้าหม้อดำแล้วก็พูดไปเรื่อยมาให้ข้อกฎหมายให้อะไรที่ มันไม่มีความเป็นไปได้อยู่เลย พูดเพียงแต่จะปลอบใจตัวเองเพราะตัวเอง รู้ว่าที่ขึ้นศาลไปทั้งคดีแพะและคดีหมิ่นประมาท ตัวเองเพลี่ยงพล้ำแบบไหนยังไง ก็ออกมาพูดเพื่อที่อย่างน้อยได้หาเงินหาทอง พอจะมีเงินค่าปรับค่าสินไหมค่าอะไรอยู่บ้าง ก็ต้องพูดไปค่ะ เดี๋ยวนี้พอการนั่งพูด เฝ้าหม้อดำทำได้คอนเทนต์แปดนาที ไอ้ไหลก็จะขยัน เฝ้าหม้อดำวันหนึ่งหลายคลิปค่ะ วันนี้มีคลิปหม้อดำสองคลิปแล้วนะคะ เห็นไหมคะสี่ชั่วโมงก่อนก็มีคลิปหม้อดำมานี่เพิ่งมีปัดลงไปหมาดๆก็คลิปหม้อดำไอ้สี่ชั่วโมงก่อนภาพแรกที่ดิฉันเอามาให้ดูเนี่ย มีคน เอฟ ซี ของมันไปถามว่า วันนี้ตั้งหม้อแต่เช้าเลยเหรอ <laughs> ดิฉันฟังแล้วก็ขำไม่รู้เป็น เอฟ ซี จริงหรือเป็นพวกแดกดันหรือเปล่าก็ไม่รู้คือ พอตั้งหม้อแล้วได้หนึ่งคลิปตอนนี้วันหนึ่งก็เลยตั้งหม้อแม่งทั้งเช้ากลางวันเย็นก็จะได้หลายคลิปมากขึ้นดิฉันถ้าเป็นตาชาญกับยายสมควรคงจะนึกในใจว่าโอ้ย เย็นนี้สงสัยจะเป็นต้มยำโครงไก่อีกแล้วเดี๋ยวก็ต้องตำพริกใส่กินเป็นแกงจืดบ้างกินเป็นอะไรบ้างก็โครงไก่แม่งทุกวันทุกวันทุกวันป้าก็โครงไก่พ่อแม่ก็แดกโครงไก่แดกไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> ดูแล้วก็เป็นตาเอ็นดูนะคะไหนเขาบอกว่าเขานี่เป็นคนไม่ขี้เหนียวเลยนะ อะไรดีๆเงินเนี่ยจ่ายพ่อแม่จะได้กินของดีต่อเมื่อมี เอฟ ซี ซื้อให้ หรือมี เอฟ ซี เลี้ยงอะไรแล้วก็เก็บของเหลือที่อยู่บนโต๊ะเอากลับมาให้พ่อแม่กิน อันนี้คือของดีที่พ่อแม่ได้กินถ้า เอฟ ซี ไอ้ไหลรักตาชาญยายสมควร ขยันส่งเงินให้กินหมูทะหน่อยค่ะไม่งั้นก็จะแดกแต่โครงไก่แม่งทุกวันเช้าโครงไก่เย็นโครงไก่เย็นโครงไก่เช้าโครงไก่ อีกหน่อยพอฟักทองฟักเขียวออกมาก็จะเป็นแกงกะทิโครงไก่แกง เผ็ดแกงคั่วโครงไก่ใส่ฟักทองใส่เครื่อง สารพัดที่จะเป็นน้ำซุปโครงไก่ อีกหน่อยอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวโครงไก่มาให้แบบอืมเปลี่ยนรสชาติบ้างนะแม่เนาะก๋วยเตี๋ยวโครงไก่เห็นเขาทำกันอร่อยดีที่สำคัญก็คือแม่ก็กินหมาก็กินกินไปด้วยกันนั่นแหละค่ะ ค่ะนี่เป็นคดีที่ดิฉันมันเด้งขึ้นมาแล้วดิฉันก็เลยเข้าไปนั่งดูเพราะเห็นว่าปาเกียวเข้าไปนั่งในรายการด้วยปาเกียวไม่ได้เป็นทนายให้ใครนะคะแต่เป็นทนายของรายการเดี๋ยวนี้คือปาเกียวตั้งแต่ มารับคดีทนายตั้มแล้วก็เลยโด่งดังเดินสายออกรายการทีวีจากคนที่แบบแต่ก่อนโนเนมไม่มีใครรู้จักตอนนี้ทุกคนรู้จักกันหมดทนายปาเกียวนะคะก็เป็นผลพลอยได้จากการทำ เป็นทนายให้ทนายตั้มแล้วก็เอ่อเททนายตั้มไปแต่เขาก็ได้ความโด่งดังก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ ทีนี้ปาเกียวเนี่ยเอ่อดูเหมือนในรายการนี้ปาเกียวจะโดนตอกหน้าค่อนข้างหนักเพราะว่าทนายทั้งสองคนที่เป็นทนายจริงๆของคู่ความในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาไม่เห็นด้วยกับปาเกียว ทีนี้มันอย่างนี้คดีนี้มันอยู่ตรงที่ว่า คู่ความที่เป็นผู้เช่า อดีตผู้เช่าไปแจ้งจับเจ้าของบ้าน ในเรื่องของคดีอาญาในเรื่องของฉ้อโกง เรื่องเป็นอย่างนี้เขาเช่าตึกเขาเช่า ที่พัก ของเจ้าของที่เป็นคู่ความตอนนี้อยู่นะคะ ผู้หญิงเป็นเจ้าของตึกดูเหมือนจะชื่อพี่บีโอ้โหเป็นรายการที่ดิฉันมีความรู้สึกว่าเสียดายถ้าไปออกโหนกระแสน่าจะมันกว่านี้เพราะพี่บีนี่เสียงจะปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดมากและแกไม่เก็บอารมณ์ไม่เก็บความรู้สึกอะไรเลยคือไม่ยอมอะไรเลยพี่บีเนี่ยเป็นเจ้าของตึก เสร็จแล้วผู้ชายในคนนั้นเป็นช่างนะคะ ก็มาเช่าตึกนี้อยู่พอหมดสัญญาเขาก็คืนห้องแล้วปรากฏว่าอีตอนคืนกันก็โอเคตอนไปคืนห้องกันตรวจสอบอะไรก็ไม่ได้มีการพูดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ปรากฏว่าพอครบเวลาห้าวันที่ต้องคืนเงินประกันพี่บีไม่คืนเงินพอวันที่สิบมีการไปทวงกันแล้วก็มีการพูดทำนองว่า ผู้เช่าเนี่ยขโมยแอร์เข้าไปตอนเช่ามีแอร์ ก็เลยจะไม่คืนเงินให้แล้วก็มีปัญหาเรื่องเอ่อ คืนห้องคืนตึกที่พักเนี่ยมันสกปรกไม่ทำความสะอาดก็มีการอะไรอย่างนี้กัน คุยกันไปคุยกันมาแล้วมันตกลงกันไม่ได้ คนเช่าก็เลยไปแจ้งความว่าฝั่งนี้ฉ้อโกงไม่ยอมคืนเงินสามหมื่น ค่าประกันให้ ก็ออกมาออกรายการก็กรีดการ์ดวิดร้ายกันปาเกียวนี่มองว่าเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งคือตามสัญญาทางแพ่งคือเมื่อคืนห้องกันเรียบร้อยไม่มีปัญหาก็ต้องคืนเงินถ้าไม่คืนเงินก็เป็นผิดสัญญาทางแพ่งแต่ทางฝ่าย ผู้เช่าที่ตอนนี้เป็นโจทก์แจ้งความเนี่ย กับทนายเขามองว่ามันเป็นการเต็มเนื้อเต็มตัวกันไม่ใช่ผิดสัญญาทางแพ่ง เพราะว่าคือหลังจากนั้นแล้วพอเขาไปทวงเงินคืนก็อ้างนู่นอ้างนี่กุเรื่องแอร์เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรขึ้นมาซึ่งเป็นการเจตนาที่จะไม่คืนเงินเป็นเจตนาที่จะยักยอกอันนั้นไว้นะคะยักยอกเงินอันนั้นไว้โดยอ้างเหตุเขาก็เลยไปแจ้งเป็นคดีอาญาจากนั้นก็ เจ้าของตึกก็โฟนอินมามีวีดไว้มีเสียงมีอะไรที่แบบโอ้แบบแสบมากอ่ะ เป็นอะไรที่มันเหมือนกับยอมความกันไม่ได้ทั้งที่ฝ่ายแจ้งความเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าผมทำความสะอาดไม่ดีไม่ถูกใจคุณ เอาอย่างนี้ไหมคุณไปจ้างคนมาทำความสะอาดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็เอาไปแต่มันน่าจะอยู่ในประมาณ ห้าพัน นะ แล้วคนที่เหลือคุณก็คืนให้ผม เขายอมรับแต่ไอ้ตัวเจ้าของบ้านไม่ยอม คือจะไปที่ศาลให้ได้แล้วก็อวดว่าโอ๊ยเขามีคดีที่ศาลเขาไม่กลัวหรอกขนาดทนายของเขาโฟนอินเข้ามาก็ยังพยายามที่จะออมชอมรอมความกันทุกอย่างแต่ตัวเจ้าของบ้านไม่ยอมตรงนี้มันเป็นอุทาหรณ์อยู่นิดหนึ่งนะคะสำหรับ ผู้เช่าผู้ให้เช่า เวลาไปเช่าไปอะไรเขียนสัญญากันไว้ให้ดีๆการส่งคืนสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้ก็คือว่าถ้ามีความสึกหรอของบ้านเช่าของที่เราไปเช่าเป็นการสึกหรอโดยธรรมชาติ อย่างเช่นสีซีดสีอะไรอย่างงุ้นอะไรมันมีอะไรเลอะเทอะเป็นการสึกหรอทางธรรมชาติ ผู้ให้เช่าไม่สามารถจะเอามาเป็นประเด็นในการหัก เงินค่าประกันได้แต่ถ้าเป็นการสึกหรอ ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้เป็นการใช้โดยธรรมชาติอย่างเช่นของครู ครูปรีชาที่ไปขุดเป็นหลุมไปอะไรเงี้ยก็ต้องไปกลบให้เขา เพราะฉะนั้นต้องดูข้อกฎหมายตรงนี้ให้ดีๆคดีนี้เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนค่ะ ว่ามีผู้ให้เช่าบางราย ไม่เกรงกลัวกฎหมายตรงนี้เลย จริงๆถ้าสมมุติว่าวันนั้นเนี่ยนะคะ วันที่ไปทำสัญญากัน คืนบ้านแล้วเขาติงตั้งแต่แรกแอร์พี่ไปไหน ทำไมตรงนี้มันสกปรกอย่างนี้ตอนที่ให้เธอเช่าไปมันไม่ได้เป็นแบบนี้เธอทำให้เหมือนเดิมได้ไหม หรือถ้าจะให้พี่ทำให้คือถ้ามีการพูดกันตั้งแต่วันแรก เขาจะไม่โดนคดีอะไรเลยค่ะ แต่ในวันนั้นไม่ได้มีแสดงความไม่พึงพอใจอะไรแต่ถึงเวลาจะไม่คืนเงินเขาแสดงว่าเขาต้องมีคดีแบบเนี้ย กับผู้เช่าหลายๆคนเพราะฉะนั้นคนเช่าคนให้เช่าเราไม่รู้ว่าใครข้างหน้าจะเป็นอะไรยังไงนะคะดูสัญญาเช่าดีๆแล้วถ้ากลัว ถ้าไปโดนอะไรอย่ากลัวค่ะเดินหน้าให้เต็มที่ ตรงเนี้ย ดิฉันมองว่ารายการนี้ที่ดีมากก็คือว่า คือถ้าเรานั่งกลัวอยู่แล้วไม่ไปให้เต็มที่ เราก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ในหลายๆคดีมีหลายคนคือแบบไม่อยากเป็นความยอมให้อีกคนเอาเปรียบเพราะไม่อยากเป็นความกลัวจะแพ้จะชนะ ทำให้เต็มที่คดีนี้บางทีที่สิ่งที่เขาพูดมาดิฉันนึกถึงสาวิตรี จะเหนื่อยจะยากจะอะไรยังไง ขอให้ได้สู้ก่อน จะแพ้หรือชนะ ค่อยว่ากันแต่ฉันใช้สิทธิ์ฉันเต็มที่ ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ดิฉันดูคดีนี้อยู่กับบางคดีที่นั่งดูแล้วมีความรู้สึกว่า คนที่ให้คำแนะนำเขาพูดถูกนะอย่ากลัว ถึงเวลาถ้าต้องลุยก็ลุยไปข้างหน้าไม่ลุยก็เจ็บลุยก็เจ็บแต่ลุย เรายังมีโอกาสชนะและอย่างน้อยที่สุดคือเราได้พิสูจน์ตัวเราเองว่าเราไม่ใช่ คนที่จะให้ใครมาย่ำยีได้ง่ายๆกฎหมาย เป็นธรรมกับทุกๆคนค่ะ อย่าคิดว่ากฎหมายจะเป็นธรรมกับฝ่ายที่ จ้องเล่นงานเราก่อน กฎหมายเป็นธรรมกับทุกคนถ้าเรารู้จักตีความรู้จักใช้กฎหมาย ขอแสดงความยินดีกับคนในนาด้วยนะคะก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวสักทีหนึ่งในรอบหลายเดือนเพราะว่ามี เอฟ ซี มาเหมาก๋วยเตี๋ยวให้ไปทำโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวก็แน่นอนที่สุดเอาไปโรงเรียนด้วยแล้วก็มันต้องมีเหลือมันต้องมามีกินคืออย่างน้อยคนในนาก็ได้กินอะไรดีๆที่นอกเหนือไปจากจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วอยู่ตลอดเวลานะคะก็เป็นเรื่องดี แต่ที่ตลกก็คือว่า เอ่อ สปีดของชัยพลเหมือนกับเป็นประธานเป็นคนสำคัญแล้วพวกข้าราชการระดับสูงระดับผอ.โรงเรียนระดับผู้ใหญ่บ้านทุกคนต้องมาคอกระดุมให้กับ คนที่ศาลตัดสินว่าเป็นผู้ทำให้เด็กเสียชีวิตโดนศาลตัดสินแล้ว ยี่สิบ ปีแต่ทุกคนต้องมาสู่ฮกยกให้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คัดค้านการประกันตัวได้ว่า มาตรฐานของสังคม มันจะแปลกไปไหมว่าทำไมข้าราชการไทย ในระดับสูงด้วยนะ ถึงต้องมาซูฮกยอมยกให้กับเม็ดเงินที่ เอฟ ซี ของคนคนหนึ่ง จ่ายค่าอาหารกลางวันมา เงินมันซื้อได้ทุกอย่างเหรอคะ ถามว่าเงินมันซื้อชีวิตน้องชมพู่คืนได้ไหม ตรงนี้แหละค่ะมันเป็นดาบสองคม โดยที่ไอ้ดาบสองคมทั้งสองคมเนี่ยมันลงที่ไอ้พวยทั้งคู่นะคะมันไม่ไปลงที่ข้าราชการมันไม่ไปลงที่ผู้ใหญ่บ้านสรศรีเขาได้ประโยชน์จากการที่ตัวเองได้หน้าได้ตาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่สามารถหาเงินทุนมาให้โรงพยาบาลรพสตได้หาเงินทุนมาช่วยเหลือทุนอาหารกลางวันโรงเรียนได้เขาก็ได้ชื่อเสียงว่าคนนี้เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีวิสัยทัศน์ดี เพราะว่าวงการการเมืองบ้านเรามันจะอยู่ที่ว่าใครจะหาเงินมาสร้างศาลารอรถเมล์ได้แล้วก็ปิดชื่อไว้ว่าเป็นของใครของอะไรยังไงเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่นเขาถอยจากไอ้พวยตั้งแต่รู้ว่าศาลตัดสินยังไงจะมีสรศรีที่แต่ก่อนไม่มีชื่อไม่เคยได้ยินมาก่อนตอนนี้พุ่งเข้าหา นางลำที่ได้ลำอยู่ประจำประจำก็ของสรศรี เมียผู้ใหญ่บ้านเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้อานิสงส์จากการเป็นยูทูบเบอร์รับใช้ไอ้พวยอีเถิก ได้รับงานรับจ้างให้ดูแลบ้านของ เอฟ ซี ไอ้พวยอีเถิกเขาได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มที่ทั้งผัวทั้งเมีย แต่คนที่อาจจะเสียประโยชน์จากการที่ เอา เราต้องเรียกว่าฆาตกรคนหนึ่งเพราะเป็นผู้ฆ่าเป็นผู้ทำให้คนตายถือว่าเป็นผู้ฆ่า เอาผู้ชายคนนี้มาชื่นชมโดยเฉพาะเป็นโรงเรียนเด็กๆเป็นคดีที่เกิดกับเด็กสามขวบ แต่เอาไปชื่นชมในโรงเรียนเด็กๆ คนที่จะรับอีกคมดาบอาจจะเป็นไอ้พวยในเรื่องของการคัดค้านการประกันตัวในเรื่องของความเหมาะสมในสังคมบ้านเรา ค่ะคดีนี้ทุกคนกำลังสนใจประเด็นที่เอ่อเป็นผู้ชายเข้าไปช่วยเมียแล้วไปต่อยผู้หญิงฝั่งตรงกันข้ามที่กำลังจะตีกับเมียดิฉันชอบบทสรุปของคุณหนุ่มมากตรงที่บอกว่าจริงๆประเด็นมันมีอยู่ตรงนิดเดียวตรงที่ว่า ไม่ว่าใครจะทำอะไรก่อนหลังจะมีการด่าทอกันจะมีการขว้างแก้วอะไรหรือไม่ ประเด็นที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องโดดไปช่วยเมียตัวเองก็คือเมียตัวเองถูกรุม เขาได้ห้ามแล้วเมียตัวเองถูกรุม จะมาเอาตรงบั้นปลายว่าเป็นผู้ชายมาต่อยผู้หญิงทำไม คุณเป็นผู้หญิงคุณไปรุมเมียเขาทำไม ตรงนี้แหละค่ะเป็นประเด็นสำคัญแล้วที่สำคัญที่สุด ทนายไพศาลพูดดีว่า คุณไปรุมเขาแล้วคุณไปเขียนโพสต์ ไม่ได้สำนึกความผิดอะไรเลย โดยที่ มันเป็นอาชีพของคุณ เขาเข้าใจแต่อาชีพของคุณมันก่อให้เกิดปัญหาเรื่องผัวเมียอยู่แล้ว มันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เนืองๆแต่คุณยังไม่สำนึกผิดในการที่คุณลุมเขาคุณพยายามจะเอาอีกฝ่ายหนึ่งให้ผิดให้ได้แล้วมาออกรายการจริงๆแค่จะมาเคลียร์กันมาคุยกันอีกฝ่ายหนึ่งเขาขอโทษแล้ว ว่าเขาก็รู้แก่โทสะในการขว้างแก้วไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งผู้ผู้หญิง พวกพริตตี้ สามคนที่ไปลุมเขาเนี่ยไม่มีท่าทางที่จะแบบ สลด ทนายไพศาลก็เลยบอกว่าไอ้ท่าทางแบบนี้ของคุณแล้วเวลาคุณโพสต์คุณเลยคุณโดนทัวร์ลงเพราะท่าทางของคุณที่ไม่ได้สลดสำนึกในสิ่งที่คุณทำลงไป ประเด็นนี้อย่ามองว่าทำไมผู้ชายต่อยผู้หญิงนะคะ แต่ต้องมองว่าถ้าคุณเป็นผัวเมียคุณถูกลุมอยู่อย่างนี้ คุณจะเข้าไปช่วยเมียไหมผู้ชายคนนั้น ถ้าแค่เข้าไปกันเฉยๆแล้วเมียก็ยังโดนลุมอยู่ตลอดเนี่ย เขาก็โดนสังคมด่าแบบหนึ่งเหมือนกัน พอเข้าไปช่วยเมียด้วยการทำอะไรให้เรื่องนี้มันหยุดออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็โวยวายว่าพี่มาต่อยหนูทำไมเวลาคุณที่คุณสามคนเข้าไปถึงไปลุมเมียเขาเนี่ย ทำไมคุณไม่มองตั้งแต่ต้นตรงนี้นี่คือประเด็นแห่งคดีค่ะ เขาบอกว่าคดีนี้ทำให้สังคมเนี่ยมีความเห็นเป็นสองส่วนเห็นไหมคะคดีแค่ ผู้หญิงไปตามสามีที่ไปสังสรรค์กับเพื่อนและในวงนั้นมันมีพริตตี้แล้วก็เลยมีปัญหากับพริตตี้มีการตบตีกันยังเป็นประเด็นที่ รายการใหญ่อย่างโหนกระแสต้องเอาออกมาพูดเอามานั่งพูด แล้วคุณลองคิดดูคดีไอ้พวยอีกเถอะ ถ้าศาลชั้นต้น ลง แล้วศาลอุทธรณ์ ยืนตามชั้นต้น คุณคิดหรือว่าจะไม่มีการคัดค้านการประกันตัวด้วยเรื่องที่มีนัยยะมีความสำคัญสำหรับความคิดของคนในสังคมนี่ขนาดแค่คดีตบตีกันธรรมดาผู้ชั่วผู้ชายไปช่วยเมียถูกลุมก็โดนสังคมด่าทอว่ามึงเป็นผู้ชายมึงไปต่อยเขาทำไม แล้วคดีไอ้พวยล่ะคะ ลองคิดดู เห็นไหมคะทนายไอ้พวยถึงพยายาม บอกไอ้พวยให้ระมัดระวังเรื่องนี้ เพราะมันจะเป็นประเด็นที่ใช้ ในหลักเป็นหลักในการคัดค้านการประกันตัวในรอบต่อไปค่ะ ค่ะมาดูกันชัดๆนะคะประกาศของนายเสือนะคะในช่องชุมชนและไอ้ไหลก็เอามาทำเป็นคลิปเอามาทำเป็นโพสต์ชุมชนมาพูดถึงเนี่ยนะคะก็คือและนายเสือก็เข้ามาในไลฟ์ของดิฉันมาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขู่นะแต่เขาเป็นการแจ้งเตือนการอย่างนี้เขาเรียกแจ้งเตือนเหรอคะ เขาเป็นใครมีอำนาจบาดใหญ่ที่ไหนคะ ที่จะมาบอกว่า มันเป็นการบอกว่าถ้าเกิดใครเข้ามาคอมเมนต์ในช่องดิฉันเนี่ย เขาเตือนแล้วนะเขาจะจัดการทุกคน อันนี้คือการขู่ค่ะ ถ้าเขาใช้คำว่า ใครที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วทำให้เขาเสื่อมเสียเป็นคอมเมนต์พาดพิงถึงเขาเขาจะใช้สิทธิ์ของตัวเองอันนี้เป็นการใช้สิทธิ์ ตามกฎหมาย ที่จะบอกว่าระมัดระวัง แต่นี่เขาใช้คำว่าคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรคะแปลว่าใครจะเข้ามาในช่องดิฉันทั่วไปคอมเมนต์ให้หัวใจเขาก็จะบอกว่านี่คือการผิด คือการยุยงส่งเสริมที่ฉันอย่างนั้นแหละคะเขาเอาสิทธิ์อะไร ถามว่าในเสือที่ช่องเขาแทบจะไม่มีคนดูเนี่ยทำตัวเป็นเจ้าของ YouTube ได้เหรอคะ ใหญ่มาจากไหนคะถามหน่อย ใหญ่มาจากไหน ออกมาประกาศได้รับคำสั่งให้มาประกาศแจ้งเตือนใครสั่งให้คุณมาประกาศแจ้งเตือนอีก้อยเหรอคะอี fucking ก้อยเหรอคะ ประกาศแจ้งเตือน แล้วเห็นออกมาทำเป็นกาเข้ามาในช่องดิฉันถามก็ไม่ตอบช่วยบอกให้ไอ้ไหลอธิบายหน่อยนะคะ ว่าคดีนี้มันไปถึงอัยการสูงสุดได้อย่างไรไปถึงแล้วหรือยังมีหลักฐานไหมอย่าพูดลอยๆไอ้แค่ภาพที่ ถ่ายภาพจากด้านหลังด้านหน้าเป็นสภ.นางลือเนี่ย พอแล้วค่ะเขาไปยืนถ่ายกันชูสองนิ้ว หน้ากุกตูมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณใหญ่มาจากไหนคุณเก่งมาจากไหน มาประกาศว่าใครที่มาคอมเมนต์ในช่องยานจะต้องโดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้แจ้งเตือนแล้วนะ คุณเคยทำอะไรประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างไหมคะ ถามหน่อย เอาออกมาให้เป็น เรื่องเป็นราวเป็นหลักเป็นฐานหน่อย ว่าคุณทำมันได้จริง ไอ้เขียนประกาศลอยๆอย่างนี้นะบอกตรงๆนะคะ หมาขี้เลื้อนตัวไหนก็เขียนได้ค่ะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นหมาขี้เลื้อนนะคะแต่ดิฉันบอกว่าไอ้ประกาศอย่างที่คุณเขียนน่ะ หมาขี้เลื้อนตัวไหนก็เขียนได้ ทุกคนเขียนได้หมดเหมือนไอ้ไหลนั่งโกหกพกลมมามันเคยด่าคุณด้วยซ้ำไป วันนี้คุณก็ไปจูบปากกับมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าคุณจะทำอะไรได้ ถ้าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องดิฉัน คุณจะไปทำอะไรเขาได้ คุณใช้คำว่าคอมเมนต์เฉยๆนะคะคุณไม่ระบุว่าเป็นคอมเมนต์แบบไหนนะ คุณทำอะไรได้ลองบอกหน่อยค่ะ ค่ะเราย้ายไปที่ช่องของไอ้ขาหมูนะคะค่อยๆไล่ดูตั้งแต่ภาพแรก ภาพแรกนี่นะคะเป็นโพสต์ชุมชนที่บอกว่าสี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นก็คือเดี๋ยวเขาจะไปพบกับทนายไปที่ศาลนนทบุรีวันนี้น่าจะเป็นคำวันที่อ่านคำสั่งหรือคำพิพากษาในคดีไต่สวนมูลฟ้องที่น่าจะเป็นการฟ้องหนิงเอาไว้นะคะ ฟ้องหนิงในกรณีข้อหาหมิ่นประมาทภาพที่สองก็เป็นการทำแน่นอนค่ะทำคอนเทนต์ขับรถไปเดี๋ยวบ่ายนี้รู้ผลรู้เรื่องกระเบื้องร้าว จากนั้นนะคะ เราก็มาดูภาพว่าคือตั้งแต่ขับรถไปว่าวันนี้จะไปได้รู้ผล หลังจากนั้นก็ลงคลิปอื่นรัวๆรัวๆอียานตายแล้วอียานตายคานู่นคานี่อียานเดือดอียานคนรวยแต่ไม่พูดเรื่องคดีของตัวเองเลยที่ตัวเองไปฟังผลมาโดยเฉพาะภาพสุดท้ายเห็นไหมคะอีบานตายแล้วอีอย่างนู้นอีอย่างนี้เพราะที่ฉันพูดถึงเรื่องที่เขาพรุ่งนี้ต้องไปเป็นพยานให้กับสุเทพและพรุ่งนี้พอไปเป็นพยานให้สุเทพอีเถิกก็จะเป็นพยานโดยไอ้พวงจะขับรถไปด้วย ไปพาเมียไปเพราะฉะนั้นสามคนนี้เขาจะได้เจอกันแล้วมันจะมองหน้ากันติดไหมด่ากันไปด่ากันมาฝากถึงกันอยู่นั่นแหละพรุ่งนี้จะเป็นอะไรยังไงไอ้ขาหมูก็เลยออกมาพูดนั่นก็คือว่าหลังจากไปฟัง ที่ศาลและออกจากศาลมาไม่พูดเรื่องคดีตัวเองเลยคนสันดานอย่างมันนี่นะคะ มันต้องอวดแล้วล่ะ ถ้ามีมูล อันนี้ออกมาทำคลิปอื่นรัวๆรัวๆรัวๆหาเงินหาทองรัวๆ หรือว่าคดีนี้จะไม่มีมูล ก็ต้องรอดูค่ะว่า ตัวความอย่างหนิงจะติดตามไหมจะไปสอบถามไหมว่าตกลงคดีนี้เป็น อะไรยังไงมีมูลหรือไม่มีมูลยังไงอาจจะต้องรอให้หนิงมา ชี้แจงแถลงไขนะคะในส่วนตัวของดิฉันดิฉันมองว่าคนสันดานอย่างไอ้ขาหมูเนี่ยขนาดเรื่องอะไรนิดหน่อยมันยังเอามาโม้เป็นวรรคเป็นเวรถ้าคดีนี้มีมูลป่านนี้มันต้องพูดละว่านั่นว่านี่ว่าอะไรยังไงตอนนี้ยังเงียบกริบอยู่ทำแต่คลิปด่าอียานรัวๆ สงสัยคดีจะไม่มีมูลค่ะ คุณจำศาลาอันนี้ได้ไหมคะเดิมแต่ก่อนมันเป็นโรงเครื่องเส้นอยู่ด้านข้างร้านกาแฟ ตอนหลังเขาบอกว่าเขาจะเปิดร้านกาแฟให้เปิดให้หันสู่ถนนเพราะมีคนติงว่าทำไมร้านกาแฟมาหันตูดให้ถนนเขาก็จะเอาไอ้ตรงนี้มาตั้งแล้วก็บอกว่าตรงนี้จะกลายเป็นสวนหย่อมเป็น วางน้ำพุปลูกดอกมุ้งดอกไม้ตั้งโต๊ะให้คนที่เข้ามาซื้อกาแฟเข้ามานั่งพักแล้วก็กินกาแฟได้ร้านกาแฟจะหันมาสู่หน้าถนนเพราะหลายคนติงว่าหันตูดให้ถนนแบบนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนหันตูดให้แดดนะ ใครจะมาสนใจ เขาก็ว่าจะทำกันแต่สิ่งที่เขาเอามาตั้ง นี่ผ่านมาไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะคะที่เขาย้ายเราลงเครื่องเส้นนี้มาเห็นไหมคะมันมีอะไรของที่ไม่ใช้ของทิ้งถังขยะขยะอะไรพวกนี้เอาไปสุมอยู่ด้านหน้าไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะเอาขยะไปสุมอยู่หน้าบ้านแบบนั้นน่ะ คนผ่านไปผ่านมา ก็ไม่ประทับใจ ทางด้านหน้ามันไม่มีอะไรที่ดึงดูดความสนใจมันไม่มีความสวยงาม มัน คือเขาอยากให้ตรงนั้นเป็นแลนด์มาร์คแต่ไม่คิดจะทำให้เหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไป แทนที่จะมีร้านกาแฟที่หันหน้าเปิดเข้ามา ร้านกาแฟยกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่บดบังทัศนียภาพของปาริจิตให้ปาริจิตมันเป็นอะไรที่มันเด่นขึ้นมาจริงๆแล้วร้านกาแฟหันมาทางด้านหน้ารับคนใครผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่าตรงนั้นมีกาแฟแวะไหว้พญานาคแล้วยังได้ดื่มกาแฟด้วยได้นั่งชมวิวชมทิวทัศน์ด้วยไม่ดีกว่าเลยแต่เขาก็ไม่ทำสิ่งที่เขาเอาอวดไว้เหนือพญานาคที่เขาสร้างก็คือขยะและความโสโครกของนาดงดอกค่ะ